สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูอุบลวรรณ พูนพิน หรือคุณครูหมวยค่ะ
ค่ะ คุณครูอารีรัตน์ ศรีพิทักษ์ค่ะ หรือครูแต้วนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ สวมแมสทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน และอย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ
ค่ะ สัปดาห์นี้เราพบกันหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ครอบครัวสุขสันต์ คุณครูมีเพลงเพราะๆ มาฝากเด็กๆ ด้วยนะคะ เพลงครอบครัวของฉันค่ะ ในครอบครัวของฉันอยู่ด้วยกันนั้นแสนสุขใจ มีปู่ย่าตายาย พี่สาวน้องชายลุงป้าน้าอา ครอบครัวเรานั้นนา อยู่ด้วยกันตลอดเวลา สุขสนุกหรรษา อยู่กันพร้อมหน้าครอบครัวเราเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ พอจะร้องได้ไหมคะ รอบต่อไป เด็กๆ ร้องไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ
ในครอบครัวของฉันอยู่ด้วยกันนั้นแสนสุขใจ มีปู่ย่าตายาย พี่สาวน้องชายลุงป้าน้าอา ครอบครัวเรานั้นนา อยู่ด้วยกันตลอดเวลา สุขสนุกหรรษา อยู่กันพร้อมหน้าครอบครัวเราเอ่ย เป็นไงบ้างลูก พอจะร้องได้ไหมคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆ ไปฝึกร้องบ่อยๆ นะคะลูก ต่อไปเราจะเข้าสู่บทเรียน เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ
ครอบครัวของฉัน คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปบ้านคุณยายกัน
แม่ว่าก็ดีนะ นานๆ ครอบครัวของเราจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เย้ ดีใจจังเลย แล้วครอบครัวของเรามีใครบ้างคะ
ครอบครัวของหนูมุกก็มีพ่อ แม่ หนูมุก และก็น้อง เป็นสมาชิกในบ้านจ้ะ บางครอบครัวอาจจะมีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า และญาติคนอื่นๆ อีกจ้ะ
แล้วญาติของเรามีใครบ้างล่ะคะ
ญาติ คือ ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราจ้ะ มีด้วยกันสองฝ่าย คือ ญาติฝ่ายพ่อ และญาติฝ่ายแม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปู่ ก็คือ พ่อของพ่อ ย่า คือ แม่ของพ่อ ตา คือพ่อของแม่ ยาย คือแม่ของแม่ ลุง คือ พี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้า คือ พี่สาวของพ่อหรือแม่ น้า คือ น้องของแม่ อา คือ น้องของพ่อ
เฮ้ย อย่างนั้น หนูมุกก็เป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อของหนูมุกก็ต้องเป็นลูกของปู่กับย่า ส่วนแม่ของหนูมุกและน้า ก็เป็นลูกของตากับยายหนูมุกจึงเป็นหลานของปู่ ย่า ตา ยาย และน้าอ๋อมีอาด้วย ใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะหนูมุก ทั้งหมดน่ะ เป็นญาติผู้ใหญ่ของเราจ้ะหนูมุกเป็นเด็ก ก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังท่านนะลูก
ค่ะแม่
เมื่อเราอยู่รวมกันเป็นครอบครัว ทุกคนในครอบครัว ต่างก็มีบทบาทหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ในฐานะสมาชิกของครอบครัวนะจ๊ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ได้ดูกิจกรรมไปพร้อมกับคุณครู เด็กๆ สนุกไหมคะลูก
เด็กๆ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งคุณครูด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ